เสียงรถหรูสีดำขับผ่านถนนสุขุมวิทในเช้าวันใหม่ แสงแดดกระทบตัวถังแวววาวจนแสบตา เด็กหนุ่มในชุดนักเรียนโรงเรียนเอกชนสุดหรูนั่งอยู่เบาะหลัง กิติ วัย สิบเจ็ด ปีลูกชายคนเดียวของเศรษฐีเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์เขาใส่นาฬิกาหรูถือโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดพลางถอนหายใจอย่างเบื่อหน่าย กิติพึมพำเบาๆเศร้า ชีวิตมันก็มีแต่ซ้ำๆทุกวัน จะเรียนไปทำไมในเมื่อพ่อก็จัดการทุกอย่างได้อยู่แล้ว เสียงคนขับรถตอบกลับด้วยน้ำเสียงสุภาพ คนขับ คุณผู้ชายฝากบอกว่าอย่าลืมมีสอบสัมภาษณ์วันนี้นะครับ กิติ ช่างเถอะผมไม่อยากเป็นเหมือนพ่อหรอก รถค่อยๆจอดหน้าโรงเรียนเอกชนขนาดใหญ่ป้ายเขียนว่า โรงเรียนเซนต์เบล เด็กหลายคนลงจากรถยุโรปคนรับใช้ถือกระเป๋าให้ภาพนั้นเต็มไปด้วยความหรูหราและความแตกต่าง อีกฟากหนึ่งของเมือง ในซอยแคบๆที่มีบ้านไม้เก่าและเสียงรถมอเตอร์ไซค์ดังไม่หยุด นนท์เด็กหนุ่มวัยเดียวกันสะพายกระเป๋าผ้าขาดขาดกำลังช่วยแม่ถูพื้นในบ้านหลังใหญ่ แม่ของเขาเป็นแม่บ้านประจำบ้านของเศรษฐี คุณหญิงวารุณี ซึ่งก็คือแม่ของกิตินั่นเอง แม่พูดเบาๆขณะถูพื้นเศร้า นนท์รีบหน่อยลูกแม่ต้องไปล้างจานให้เสร็จก่อนคุณหญิงตื่น นนท์ครับแม่เดี๋ยวผมช่วยเองแม่อย่าก้มมากเดี๋ยวปวดหลังอีก เขายื่นมือไปจับไม้ถูพื้นแทนแม่ ทั้งที่มือเปื้อนน้ำยาและผิวหนังแตกจากการล้างจานทุกวัน หลังทำงานเสร็จเขาวิ่งไปเปลี่ยนชุดนักเรียนวัดรองเท้า ขาดตรงหัวแต่ยังผูกเชือกไว้แน่น แม่ รองเท้าคู่นั้นมันขาดแล้วนะลูก นนท์ยิ้มบางเศร้า ไม่เป็นไรครับแม่แค่ยังพอเดินได้ก็พอแล้ว เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นที่บ้านใหญ่ กิติเดินลงจากห้องเห็นแม่บ้านหลายคนก้มหน้าเก็บของเขาเดินผ่านด้วยสีหน้าเฉยชา แต่จู่ๆเขาก็หยุดเมื่อเห็นแม่ของนนท์กำลังวางแก้วน้ำที่ห้องรับแขกมือเธอสั่นเล็กน้อย กิติพูดเย็นชาเศร้า อย่าทำของตกนะป้าแม่ผมไม่ชอบของเลอะ แม่ของนนท์รีบโค้งเศร้า ขอโทษค่ะคุณกิติดิฉันจะระวังค่ะ นนท์ซึ่งเพิ่งเดินผ่านประตูเห็นเหตุการณ์พอดีเขากำมือแน่น ไม่พอใจ แต่ไม่กล้าพูดอะไรได้แต่เดินก้มหน้าออกจากบ้านไปโรงเรียน เช้าวันนั้นโรงเรียนวัดใกล้ชุมชนจัดแข่งฟุตบอลเล็กๆ ระหว่างโรงเรียนวัดกับโรงเรียนเอกชนในเขตเดียวกัน นนท์ตื่นเต้นมากเขาชอบฟุตบอลและฝึกทุกเย็นหลังช่วยแม่ทำงาน สนามฟุตบอลเต็มไปด้วยเสียงเชียร์เด็กทั้งสองโรงเรียนยืนคนละฝั่งรั้วเหล็ก และนั่นคือครั้งแรกที่สองโลกได้มาบรรจบกันโดยบังเอิญ เสียงประกาศจากไมค์สนาม วันนี้โรงเรียนวัดประชาจะลงอุ่นเครื่องกับทีมเยาวชนจากโรงเรียนเซนต์เบลขอเสียงปรบมือด้วยครับ ทีมของกิติเดินลงสนามพร้อมชุดใหม่เอี่ยมรองเท้าไนกี้แพงกว่าค่าแรงแม่บ้านครึ่งเดือน ขณะที่นนท์ผูกเชือกรองเท้าขาดของตัวเองแน่นก่อนจะยิ้มให้เพื่อน เพื่อนนนท์รองเท้าแบบนั้นจะวิ่งได้หรือวะ นนท์หัวเราะเศร้าได้สิแค่หัวใจยังสู้ก็พอแล้ว เกมเริ่มต้นขึ้น กิติเลี้ยงบอลอย่างมั่นใจแต่พอเจอการเข้าขวางของนนท์เขากลับเสียการทรงตัวและล้มลง กิติตะโกนเศร้า เฮ้ นายเล่นแรงเกินไปนะ นนท์ผมแค่เล่นตามเกมครับ ถ้าไม่อยากล้มก็อย่าประมาทคนจน เสียงฮือฮาดังทั่วสนาม เพื่อนของกิติเริ่มหัวเราะเยาะแต่กิติกลับลุกขึ้นมาพร้อมแววตาโกรธจัด เขาวิ่งเข้าชนะนนท์เต็มแรงลูกบอลกลิ้งออกนอกสนามทั้งคู่ล้มลงบนพื้นหญ้า กรรมการรีบเป่านกหวีดหยุดเกม กรรมการพอได้แล้วแค่แข่งอุ่นเครื่องอย่าให้เรื่องเล็กๆกลายเป็นใหญ่ กิติพูดเสียงเย็นเศร้าจำไว้นายไม่มีทางเทียบชั้นฉันได้หรอก นนท์จ้องตาเศร้าบางทีคนที่อยู่สูงอาจลืมไปว่าพื้นดินก็แข็งเหมือนกัน เสียงเงียบปกคลุมสนามทั้งสองต่างมองหน้ากันด้วยความท้าทาย แดดแรงสะท้อนเหงื่อที่ไหลลงข้างแก้มของทั้งคู่หนึ่งคือเด็กที่มีทุกอย่างแต่ไร้เป้าหมาย อีกหนึ่งคือเด็กที่ไม่มีอะไรเลยแต่หัวใจเต็มไปด้วยความฝัน กล้องค่อยๆแผ่นขึ้นจากสนามฟุตบอลไปยังท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ เสียงบรรยายของผู้เล่าเรื่องดังขึ้นเบาๆเสียงบรรยาย ในเมืองที่คนรวยกับคนจนอยู่ห่างกันแค่รั้วเดียว แต่กลับเหมือนอยู่กันคนละโลกไม่มีใครรู้เลยว่าการพบกันในวันนั้น จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล เสียงนกหวีดจบเกมอุ่นเครื่องดังขึ้นเด็กทั้งสองโรงเรียนแยกกันกลับด้วยบรรยากาศตึงเครียด กิติเดินออกจากสนามพร้อมเพื่อนๆที่หัวเราะเยาะเสียงดังขณะที่นนท์เก็บลูกฟุตบอลไว้ในถุงเก่าอย่างเงียบๆเพื่อนกิติพูดเสียงดังเศร้าเฮ้กิต นายโดนเด็กบ้านบ้านดักบอลได้ด้วยหรือฮ่าฮ่า กิติกัดฟันเศร้ามันแค่โชคดีนะ เพื่อนอีกคนโชคดีงั้นหรือหรือว่านายกลัวแพ้เด็กจน เสียงหัวเราะยิ่งดังขึ้นกิติหน้าเริ่มแดงเขาหยุดเดินหันไปมองทางนนท์ที่กำลังจะเดินผ่านรั้วออกไป กิติตะโกนเศร้าเฮ้นายชื่ออะไรนะ นนท์นนท์ครับ กิติฟังนะนนท์อย่างแกไม่มีวันได้เข้าแข่งฟุตบอลระดับเมืองหรอกเข้าใจไหมที่นี่มันไม่ใช่สนามของคนแบบแก เสียงเงียบลงในพริบตาทุกสายตาหันมามอง นนท์วางลูกบอลลงกับพื้นหันกลับมาช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น นนท์ผมอาจไม่มีรองเท้าดีๆเหมือนคุณแต่ผมมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ กิติหัวเราะเยาะเศร้าหัวใจเหรอหัวใจมันซื้อถ้วยแชมป์ไม่ได้หรอกน่านนท์แต่หัวใจต่างหากที่ทำให้เราสู้จนถึงวันสุดท้าย คำพูดนั้นทำให้เพื่อนๆทั้งสองฝั่งเงียบ ในตอนนั้นเองครูมาชายครูพระของโรงเรียนเอกชนซึ่งเป็นกรรมการตัดสินการแข่งขันวันนี้เดินเข้ามา ครูมาชายพูดได้ดีเด็กสองคนนี้มีไฟในสายตา เขาหันไปพูดกับครูใหญ่ที่ยืนอยู่ข้างสนาม ครูมาชายผมว่าคงถึงเวลาทดสอบจริงๆแล้วล่ะครับว่าใครเหมาะกับตำแหน่งกัปตันทีมเยาวชนเขตกรุงเทพปีนี้ วันถัดมาโรงเรียนเซนต์เบลจัดการคัดเลือกทีมอย่างเป็นทางการในสนามใหญ่ แสงแดดแรงจ้าลมพัดฝุ่นทรายขึ้นเป็นวง เด็กหลายสิบคนมารวมตัวกันทั้งจากครอบครัวร่ำรวยและบ้านธรรมดา แต่ทุกคนต้องผ่านการทดสอบเดียวกัน เสียงประกาศจากไมค์สนามดังขึ้น ครูสมชาย วันนี้เราจะคัดเลือกนักเตะเข้าสู่ทีมระดับเมือง และเพื่อความยุติธรรมผมจะให้สองคนนี้กิติกับนนท์ลงแข่งในทีมเดียวกันเพื่อพิสูจน์ว่าใครมีคุณสมบัติของกัปตันทีมมากกว่า เสียงฮือฮาทั้งสนามกิติมองหน้านนท์ด้วยรอยยิ้มเยาะ กิติโชคดีนะเด็กจน นนท์ตอบนิ่งเศร้าผมไม่ต้องพึ่งโชคผมมีความพยายาม การคัดเลือกเริ่มต้นขึ้น เสียงนกหวีดดังกิติเลี้ยงบอลอย่างมั่นใจท่ามกลางสายตาของคณะกรรมการ เขาเล่นเหมือนต้องการโชว์เหนือแต่กลับพลาดบ่อยเพราะไม่ส่งบอลให้เพื่อน ขณะที่นนท์แม้รองเท้าจะเก่าแต่เขาวิ่งสุดแรงวิ่งไล่บอลทุกลูก เขาส่งบอลให้เพื่อนยิงประตูได้หนึ่งลูกเสียงเชียร์เริ่มเปลี่ยนข้าง ครูสมชายพูดกับครูใหญ่เศร้าเด็กคนนี้มีสายตาอ่านเกมดีมากครับ ครูใหญ่ใช่แต่ดูสิรองเท้าเขาแทบจะหลุดอยู่แล้ว เกมดำเนินไปจนถึงช่วงสุดท้ายกิติเริ่มเหนื่อยเขามองไปทางนนท์ที่ยังคงวิ่งไม่หยุด เหงื่อไหลเต็มหน้าแต่แววตายังไม่ดับ กิติคิดในใจเศร้าทำไมหมอนั่นถึงยังไม่หมดแรง ลูกบอลสุดท้ายถูกโยนเข้ามาในสนามทั้งคู่วิ่งเข้าหาพร้อมกัน นนท์กระโดดโหม่งส่วนกิติพยายามเตะแต่พลาดบอลเข้าประตูไปอย่างสวยงาม เสียงเฮดังลั่นทั่วสนาม นนท์ยกมือไหว้ครูก่อนจะเดินกลับด้วยท่าทีสุภาพ แต่กิติกลับยืนมองนิ่งด้วยความไม่พอใจ กิติพูดเสียงเบาเศร้านายมันแค่โชคดีอีกแล้ว นนท์บางครั้งโชคดีมันก็มากับคนที่ไม่ยอมแพ้ หลังจบการแข่งขันครูสมชายเรียกทั้งสองมาที่หน้าเสาธง นักเรียนหลายคนมายืนล้อมฟัง ครูสมชาย ผลการคัดเลือกจะยังไม่ประกาศวันนี้เพราะผมมีข้อเสนอใหม่ เขาหยุดพักหายใจก่อนพูดเสียงดังชัดเจน ผมจะให้กิติและนนท์แข่งกันอีกครั้งในฐานะเพื่อนร่วมทีมไม่ใช่คู่แข่ง ใครสามารถทำให้ทีมชนะได้มากที่สุดในรอบต่อไปจะได้ตำแหน่งกัปตัน เสียงปรบมือดังสนั่น กิติเม้มปากแน่นก่อนจะยื่นมือมาหานนท์ กิติตกลงเรามาดูกันว่าหัวใครจะแข็งกว่ากัน นนท์จับมือกลับเศร้าผมไม่ได้จะชนะใครผมแค่จะไม่ยอมแพ้ใครเท่านั้น กล้องซูมใกล้มือของทั้งสองที่จับกันแน่นมือหนึ่งเรียบสะอาดของลูกเศรษฐีอีกมือหนึ่งมีรอยแตกจากการทำงานหนัก เสียงบรรยายดังขึ้นเบาๆทิ้งท้ายตอน เสียงบรรยาย ในโลกที่คนรวยคิดว่าทุกอย่างซื้อได้ ยังมีบางสิ่งที่เงินไม่อาจเอาชนะได้นั่นคือหัวใจของคนที่สู้จนหยดสุดท้าย เสียงฝนโปรยเบาๆกลางค่ำคืนเหนือกรุงเทพ แสงไฟจากคฤหาสน์หลังใหญ่ส่องลอดหน้าต่างออกมาท่ามกลางความมืด นนท์เด็กหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีเดินถือถังน้ำและผ้าเช็ดพื้นเข้าไปในห้องโถงตามปกติเขาช่วยแม่ทำงานหลังเลิกเรียนทุกวันแม้จะเหนื่อยจากการซ้อมฟุตบอลก็ตาม แม่ของเขากำลังเช็ดโต๊ะรับแขกข้างๆมีเสียงนาฬิกาโบราณดังติ๊กตอกเป็นจังหวะ แต่คืนนี้บรรยากาศกลับแปลกกว่าทุกวันบ้านเงียบผิดปกติไม่มีเสียงหัวเราะจากคุณหญิงไม่มีเสียงโทรศัพท์จากคุณชาย แม่ของนนท์พูดเบาๆเศร้าคืนนี้คุณหญิงไม่ออกไปไหนเลยเห็นบอกว่าคุณกิติไม่สบาย นนท์ไม่สบายเหรอแม่ผมเห็นตอนเช้าเขายังซ้อมบอลอยู่เลย แม่แม่ก็ไม่แน่ใจลูกแต่อย่าเข้าไปยุ่งนะเดี๋ยวจะโดนดุ แต่ความสงสัยมันก่อในใจนนท์ไม่หาย หลังจากช่วยแม่เสร็จเขาเดินถือผ้าผืนเล็กไปที่ชั้นสอง ทางเดินยาวเงียบสนิทมีแต่แสงไฟสลัวจากโคมพะดาว เสียงสะอื้นเบาๆดังออกมาจากห้องหนึ่งห้องของกิติ นนท์ชะงักเขาไม่เคยได้ยินเสียงนั้นจากเด็กที่มั่นใจและหยิ่งที่สุดในโรงเรียนมาก่อน กิติเสียงสั่นเศร้าทำไมต้องเป็นผมด้วยผมยังไม่อยากตาย ประตูแง้มอยู่เล็กน้อย นนท์แอบมองเข้าไปเห็นกิตินั่งอยู่ข้างเตียงก้มหน้าร้องไห้มือกำเสื้อแน่น บนโต๊ะมีเอกสารแพทย์และซองยาขนาดใหญ่วางข้างกันกับภาพถ่ายของครอบครัว ไม่นานเสียงเปิดประตูดังขึ้นเบาๆคุณหญิงวารุณีแม่ของกิติเดินเข้ามา เธอสวมชุดนอนสีขาวถือเอกสารแผ่นหนึ่งในมือสีหน้าดูเครียด คุณหญิงลูกอีกแค่วันเดียวแม่สัญญาว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ กิติแต่แม่ครับหมอบอกว่าการผ่าตัดมันเสี่ยงสูงผมกลัว คุณหญิงเสียงสั่นเศร้าแม่รู้แต่แม่ไม่มีทางเลือกถ้าไม่ทำหัวใจลูกจะหยุดเมื่อไรก็ไม่มีใครรู้ เธอเดินเข้ามากอดลูกแน่นน้ำตาไหลอาบแก้ม คุณหญิงอีกแค่วันเดียวลูกต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวใจถ้าไม่ผ่านแม่อาจไม่มีลูกอีกต่อไป เสียงนั้นทำให้นนท์ชะงักหัวใจเต้นแรงมือที่ถือผ้าแทบหล่น เขาไม่เคยคิดเลยว่าเด็กชายที่ดูมีทุกอย่างในชีวิตจะกำลังอยู่ใกล้ความตายมากขนาดนี้ หลังจากคุณหญิงเดินออกจากห้อง กิติยังคงนั่งเงียบมือกำสร้อยคอที่มีจี้รูปดาวเล็กๆอยู่ในมือ เขาพึมพำเบาๆกับตัวเอง กิติถ้าผมไม่ตื่นขึ้นมาอีกใครจะจำผมได้กันนะ นนท์ยืนอยู่หลังประตูน้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว เขารู้สึกเจ็บแปลบในอกเหมือนหัวใจตัวเองถูกบีบแน่น คืนนั้นหลังกลับบ้านนนท์นั่งเงียบอยู่หน้าห้องไม้เล็กๆเสียงฝนตกกระทบหลังคาดังเป็นจังหวะ แม่เดินออกมานั่งข้างๆเห็นลูกเหม่อลอย แม่เป็นอะไรหรือเปล่าลูก นนท์เสียงแผ่วเศร้าแม่ถ้าใครสักคนกำลังจะตายแต่เราช่วยอะไรไม่ได้เลยเราควรทำยังไงเหรอ แม่ยิ้มอ่อนเศร้าเราก็แค่ทำดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ลูกบางทีคำพูดดีๆหรือรอยยิ้มก็อาจช่วยให้เขาอยากมีชีวิตต่ออีกวัน คำพูดนั้นฝังลึกในใจนนท์ เขามองออกไปนอกหน้าต่างเห็นแสงไฟจากคฤหาสน์ไกลๆผ่านม่านฝน ในหัวมีแต่ภาพของกิติที่นั่งร้องไห้คนเดียวในห้อง เสียงบรรยายอบอุ่นและเมียดเศร้า บางครั้งคนที่เราคิดว่ามีทุกอย่างในชีวิตอาจกำลังขาดสิ่งที่สำคัญที่สุดความหวัง กล้องค่อยๆแพนจากบ้านเล็กสู่บ้านใหญ่ ฝนยังตกไม่หยุดทั้งสองชีวิตอยู่ห่างกันแค่รั้วหนึ่งแต่กลับรู้สึกเหมือนอยู่คนละโลก และในคืนนั้นเองความลับในบ้านใหญ่ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของมิตรภาพที่ไม่มีใครคาดคิด เสียงนกหวีดประกาศเริ่มการแข่งขันรอบสุดท้ายของโรงเรียนดังขึ้นท่ามกลางเสียงเชียร์กึกก้องจากอัฒจันทร์นักเรียนทุกคนตื่นเต้นเพราะนี่คือแมตช์ที่จะตัดสินว่าใครจะได้เป็นกัปตันทีมโรงเรียนเพื่อเข้าร่วมแข่งระดับเมือง แต่คนหนึ่งที่ไม่ปรากฏตัวในสนามคือกิติลูกเศรษฐีที่ทุกคนคิดว่าจะเป็นตัวเต็งที่สุดในปีนี้ บนเตียงคนไข้ในโรงพยาบาลกิตินั่งนิ่งๆมองออกไปนอกหน้าต่างเขาจับสร้อยข้อมือที่แม่ให้แน่นอีกแค่วันเดียว เขาพึมพำกับตัวเองเสียงหัวใจที่เต้นผิดจังหวะเตือนให้รู้ว่าทุกวินาทีมีค่าเกินกว่าจะเสียไป ในเวลาเดียวกันที่สนามฟุตบอลของโรงเรียน นนท์ยืนอยู่กลางสนามในชุดนักเรียนธรรมดาธรรมดารองเท้าที่เย็บด้วยด้ายเก่าดูจะหลวมไปหน่อย แต่แววตาเขากลับแน่วแน่กว่าทุกคนในสนาม ครูใหญ่เดินถือรายชื่อทีมออกมาประกาศ วันนี้เราจะตัดสินกันว่าใครเหมาะสมกับตำแหน่งกัปตันทีม แต่ก่อนเริ่มแข่งมีใครอยากพูดอะไรไหม เสียงซุบซิบดังขึ้นเพื่อนบางคนหัวเราะ ไอ้เด็กจนจะพูดอะไรอีกล่ะ แต่แล้วนนท์ก้าวออกไปยืนกลางสนามเสียงของเขาดังชัดเจน ผมอยากพูดแทนเพื่อนคนหนึ่งครับ กิติเขาอาจไม่ได้มาในวันนี้ แต่ผมอยากขอเล่นแทนเขา ทุกคนเงียบกริบเหมือนเวลาหยุดนิ่ง ไม่ใช่เพราะผมอยากเป็นกัปตัน นนท์พูดต่อ แต่เพราะผมอยากให้ชื่อของเขาได้อยู่ในทีม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ครูใหญ่และนักเรียนทั้งสนามมองหน้ากันด้วยความตกใจ และซึ้งใจปนกันหลายคนเริ่มมองเด็กชายที่เคยดูด้อยค่าในมุมใหม่ ถ้าไม่มีใครคัดค้านก็ให้เขาเล่นแทน ครูใหญ่พูดเสียงหนักแน่น เสียงนกหวีดเริ่มดังขึ้นอีกครั้งนนท์วิ่งสุดแรงใจของเขาเต้นแรงไม่แพ้เสียงเชียร์รอบสนามทุกครั้งที่ลูกบอลกลิ้งมาถึงเท้าเขาไม่คิดถึงชัยชนะของตัวเอง แต่คิดถึงเพื่อนคนหนึ่งที่กำลังต่อสู้กับความเป็นความตายอยู่บนเตียงผ่าตัด ทุกการเตะคือคำสัญญา ทุกเหงื่อหยดคือความหวัง บนอัฒจันทร์เพื่อนๆของกิติมองด้วยความเคารพคนที่เคยหัวเราะเยาะกลับเงียบไปหมดเสียงครูใหญ่พูดแผ่วเบา บางครั้งคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่คนที่มีทุกอย่างแต่คือคนที่ให้แม้ไม่มีอะไรเลย เกมจบลงด้วยเสียงนกหวีดสุดท้าย นนท์หอบเหนื่อยยืนมองท้องฟ้า เขายิ้มเล็กๆแล้วพึมพำเบาๆ พรุ่งนี้ขอให้เพื่อนฉันรอดนัก และในขณะเดียวกันนั้นเองกิติในโรงพยาบาลก็กำลังเข้าสู่ห้องผ่าตัดพร้อมเสียงหัวใจที่เต้นแผ่วลงเรื่อยๆ แต่ไม่รู้เลยว่ามีคนหนึ่งในสนามฟุตบอลได้ สู้แทน เขาไปแล้วอย่างสุดหัวใจหัวใจแตกสลายลูกฟุตบอล เสียงนกหวีดเริ่มครึ่งหลังดังขึ้นท่ามกลางแดดร้อนแรงที่สาดลงมาอย่างไม่ปราณีเหงื่อไหลท่วมใบหน้าแต่นนท์ยังคงยืนมั่นกลางสนามแม้เสื้อจะเปียกจนแนบลำตัวรองเท้าขาดจนเห็นนิ้วเท้าแต่แววตาของเขาไม่ยอมแพ้ ครึ่งแรกทีมของเขาโดนนำไปแล้วสองศูนย์เพื่อนหลายคนเริ่มท้อเสียงบ่นดังระงม พอเธอแพ้แน่แล้ว สู้ไปก็เท่านั้น แต่ทันใดนั้นนนท์ตะโกนลั่นสนาม เรายังมีเวลาอีกครึ่งหนึ่งอย่าให้ใครมาบอกว่าเราแพ้จนกว่าเสียงนกหวีดสุดท้ายจะดังขึ้น เสียงของเขาสั่นแต่หนักแน่นทุกคนเงียบไปชั่วขณะก่อนจะเริ่มมองหน้ากันและพยักหน้าอย่างช้าๆ ไปกันเถอะ เสียงเพื่อนร่วมทีมตะโกนกลับพร้อมพลังใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน การแข่งขันกลับมาดุเดือดอีกครั้ง นนท์วิ่งไล่บอลเหมือนคนที่ไม่มีอะไรจะเสียเขาล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกซ้ำๆ หัวเข่าถลอกจนเลือดไหลแต่เขายังฝืนยิ้ม บนอัฒจันทร์ครูใหญ่ยืนมองอย่างทึ่ง หัวใจของเด็กคนนี้แข็งแรงกว่าคนที่มีทุกอย่างเสียอีก เสียงเชียร์เริ่มกลับมาผู้คนที่เคยหัวเราะเยาะกลับลุกขึ้นตะโกน นนท์สู้นะ นาทีที่สี่สิบนนท์หลบคู่ต่อสู้สามคนรวดเขาส่งลูกบอลให้เพื่อนยิงและ ตุ๊ ลูกบอลเข้าประตูไปอย่างงดงาม สกอร์กลายเป็น สอง หนึ่ง เสียงเฮดังสะเทือนสนาม แต่ในจังหวะสุดท้ายก่อนหมดเวลานนท์โดนชนอย่างแรงจนล้มลงเขาเจ็บจนแทบลุกไม่ขึ้นแต่ยังพยายามจะลุกขึ้นอีกครั้ง เพื่อนรีบเข้ามาช่วยพอเธอนนท์นายเจ็บมากแล้ว แต่เขากลับส่ายหัว ยังยังไม่หมดเวลา เขาฝืนลุกขึ้นยืนอีกครั้งแม้จะขาแทบหมดแรงและในวินาทีสุดท้ายของเกมนนท์เตะลูกสุดท้ายจากระยะไกล บอลพุ่งเข้าประตูอย่างแม่นยำ ตีเสมอ สอง สอง เสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้นพร้อมเสียงเชียร์ลั่นสนาม ทุกคนวิ่งเข้ามากอดนนทั้งน้ำตาและเหงื่อไหลอาบใบหน้า ขณะเดียวกันที่โรงพยาบาลหมอพูดขึ้นเบาๆหัวใจของคนไข้เริ่มเต้นดีขึ้นแล้วครับ แม่ของกิติร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วยความโล่งใจ ไม่มีใครรู้ว่าในเวลาเดียวกันนั้นเองหัวใจของลูกเศรษฐีที่กำลังต่อสู้กับความตาย เต้นขึ้นพร้อมจังหวะเดียวกับหัวใจของเด็กจนที่ไม่ยอมแพ้ในสนามฟุตบอลหัวใจสีแดงลูกฟุตบอล เสียงนาฬิกานับถอยหลังดังขึ้นทั่วสนามเหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วินาทีสกอร์ยังคงเสมออยู่ที่สอง สองทุกคนในทีมต่างหอบเหนื่อยจนแทบยืนไม่ไหว แต่ในสายตาของนนท์ยังไม่มีคำว่าพอ เขามองลูกฟุตบอลที่กลิ้งมาอย่างช้าๆและในเสี้ยววินาทีนั้นภาพใบหน้าแม่ผุดขึ้นในหัวมือที่สั่น จากการถูพื้นทุกวันเสียงไอเบาๆตอนดึกและคำพูดที่เธอมักบอกเสมอ ลูกแม่อาจจนแต่แม่อยากให้ลูกภูมิใจในความดีของตัวเอง ต่อมาเขานึกถึงกิติเด็กหนุ่มอีกคนที่ดูเหมือนมีทุกอย่างแต่กลับต้องต่อสู้เพื่อชีวิตของตัวเองบนเตียงผ่าตัดในเวลานี้ กิติฉันจะทำให้ชื่อของนายอยู่ในทีมให้ได้ เสียงนกหวีดสุดท้ายกำลังจะดังขึ้น นนท์กัดฟันวิ่งสุดแรงวิ่งทั้งที่หัวใจเต้นแรงจนแทบแตกเขาหลับตาสูดหายใจลึกแล้วแต่เต็มแรงสุดชีวิต ปัง ลูกบอลพุ่งตรงไปยังประตูอย่างแม่นยำราวกับมีพลังบางอย่างนำทาง เสียงตะโกนดังสนั่น เข้าประตูแล้ววอวอวอ สนามทั้งสนามสั่นสะเทือนด้วยเสียงเฮของนักเรียนและครูทุกคนลุกขึ้นตะโกนชื่อของเขา นนท์นนท์นนท์ เพื่อนร่วมทีมวิ่งเข้ามากอดเขาเสียงร้องไห้เสียงหัวเราะและเสียงปรบมือดังไม่ขาดสาย แต่ขณะที่ทุกคนกำลังฉลองชัยชนะนนท์กลับทรุดตัวลงช้าๆ เขาหอบหายใจแรงเหงื่อไหลอาบใบหน้า ผมทำได้แล้วกิติเขาพึมพำเบาๆก่อนที่ภาพตรงหน้าจะเริ่มมืดลง นนท์นนท์เสียงเพื่อนร้องลั่นสนามครูใหญ่รีบวิ่งเข้ามา เด็กหนุ่มร่างบางนอนแน่นิ่งอยู่กลางสนามหญ้าใบหน้ามีรอยยิ้มอ่อนๆเหมือนกำลังฝันดี ในเวลาเดียวกันที่ห้องผ่าตัด หมอพูดขึ้นอย่างตกใจ หัวใจของคนไข้กลับมาเต้นแรงขึ้นครับความดันกลับมาปกติแล้ว เสียงหัวใจกิติเต้นขึ้นพร้อมกับช่วงเวลาที่นนท์ล้มลงในสนาม เหมือนหัวใจทั้งสองเชื่อมถึงกันโดยพลังที่มองไม่เห็น เมื่อเสียงปรบมือยังดังต่อเนื่อง ครูใหญ่ยืนมองเด็กหนุ่มที่นอนหมดสติพลางพูดเบาๆบางครั้งปาฏิหาริย์ไม่ได้อยู่ในร่างกายแต่เกิดจากหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ต่างหากหัวใจสีแดง แสงแดดยามเช้าส่องผ่านม่านสีขาวในห้องพักฟื้นของโรงพยาบาลเสียงเครื่องวัดชีพจรดังเบาๆเป็นจังหวะสม่ำเสมอ บนเตียงผู้ป่วยนนท์ยังนอนนิ่งมีผ้าพันแขนและรอยฟกช้ำทั่วตัวจากการแข่งขันเมื่อวาน ประตูห้องเปิดออกเบาๆกิติเดินเข้ามาช้าๆในชุดคนไข้ใบหน้ายังซีดแต่แววตาเต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ยากจะอธิบาย เขามองเพื่อนที่นอนอยู่แล้วพูดเสียงสั่น หมอบอกว่าการผ่าตัดของฉันผ่านไปได้เพราะมีคนบริจาคเลือดให้ในนาทีสุดท้าย เขาหยุดหายใจชั่วครู่ก่อนพูดต่อเบาๆและเลือดนั้นคือของนาย เสียงในห้องเงียบลงเหมือนเวลาหยุดนิ่ง นนท์ลืมตาขึ้นช้าๆรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าซีด ก็ดีแล้วนี่ผมดีใจที่ได้ช่วยเพื่อน กิติถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่เขาทรุดนั่งข้างเตียงกุมมือเพื่อนแน่น ฉันเคยดูถูกนายเคยคิดว่านายไม่มีค่าไม่มีอนาคตแต่ตอนนี้ฉันอายตัวเองเหลือเกิน นนท์ส่ายหัวเบาๆไม่ต้องพูดแบบนั้นหรอกเพื่อนก็คือเพื่อน กิติหัวเราะทั้งน้ำตาก่อนยื่นกล่องเล็กๆที่ถือมาด้วย นี่ของขวัญจากฉัน นนท์เปิดกล่องออกข้างในเป็นรองเท้าสตั๊ดคู่ใหม่สีขาวสะอาดพร้อมป้ายชื่อปักว่านนท์คิติทีม ฉันอยากให้เราลงแข่งด้วยกันอีกครั้งในนามทีมเดียวกัน นนท์มองรองเท้าคู่นั้นด้วยแววตาสั่นไหวเขายิ้มกว้างทั้งน้ำตา คราวนี้เราจะชนะด้วยกัน กิติพยักหน้าก่อนพูดเบาๆใช่ไม่ใช่เพราะเรารวยหรือจนแต่เพราะเรามีหัวใจเดียวกัน สองเพื่อนต่างโลกจับมือกันแน่นเสียงหัวใจทั้งคู่เต้นเป็นจังหวะเดียวจังหวะของมิตรภาพความกล้าและศักดิ์ศรีที่ไม่แบ่งแยกฐานะ นอกหน้าต่างท้องฟ้าสีทองสว่างขึ้นอีกครั้งเหมือนฟ้ากำลังยิ้มให้กับของขวัญที่ไม่คาดคิดของเด็กสองคนที่เรียนรู้แล้วว่า หัวใจคนไม่ได้มีราคาแต่มันมีค่าเสมอหัวใจสีแดง หนึ่งสัปดาห์หลังจากเหตุการณ์วันนั้นโรงเรียนเอกชนชื่อดังกลับมาคึกคักอีกครั้งเสียงนักเรียนพูดคุยถึงการแข่งขันฟุตบอลที่กลายเป็นตำนานไปแล้วตำนานของเด็กจนที่สู้แทนลูกเศรษฐี ในเช้าวันพิธีมอบรางวัลครูใหญ่ขึ้นเวทีถือถ้วยแชมป์ไว้ในมือเสียงนักเรียนเงียบลงทันทีเมื่อเห็นกิติเดินเข้ามาในหอประชุม เขาสวมชุดนักเรียนเรียบร้อยใบหน้ามีรอยยิ้มสดใสกว่าเดิมแม้ยังมีรอยแผลจากการผ่าตัด กิติเดินขึ้นเวทีพร้อมถือถ้วยแชมป์ไว้แน่นก่อนพูดเสียงชัดเจน ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่ของผมคนเดียว เขาหยุดเล็กน้อยมองไปที่แถวหลังซึ่งนนท์ยืนอยู่ในชุดนักเรียนเรียบง่ายแต่แววตาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ มันคือชัยชนะของเราทั้งคู่ของเพื่อนที่ไม่ยอมแพ้แม้ไม่มีรองเท้าดีๆหรือสนามหรูๆแต่มีหัวใจที่แข็งแรงกว่าทุกสิ่ง เสียงปรบมือดังขึ้นอย่างกึกก้องทั้งครูและนักเรียนลุกขึ้นยืนปรบมือให้อย่างพร้อมเพรียง ครูใหญ่ยิ้มแล้วกล่าวต่อ จากวันนี้ไปโรงเรียนของเราจะมีชื่อใหม่บนถ้วยรางวัลชื่อของสองคนที่ร่วมสร้างปาฏิหาริย์นี้กิติและนนท์ กิติหันไปยื่นถ้วยรางวัลให้เพื่อน นนท์ยกมือไหว้อย่างเก้ๆกังๆก่อนจะรับมาด้วยรอยยิ้ม เราชนะด้วยกันจริงๆนะ ใช่เพราะหัวใจเราเต้นจังหวะเดียวกันแล้ว ทั้งสองยิ้มให้กันท่ามกลางเสียงเชียร์ของเพื่อนๆ ภาพของเด็กสองคนจากโลกที่ต่างกัน คนหนึ่งเคยอยู่บนหอคอยสูงอีกคนเคยถูกมองข้าม แต่วันนี้พวกเขายืนอยู่ในระดับเดียวกัน ไม่ใช่เพราะเงินทองหรือชื่อเสียง แต่เพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น มิตรภาพที่ไม่มีวันแบ่งแยก หัวใจสีแดง หนึ่งปีผ่านไป กรุงเทพยังคงเต็มไปด้วยตึกสูงเสียงรถยนต์และความเร่งรีบเหมือนเดิมแต่สำหรับนนท์และกิติทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นนท์ในตอนนี้ได้รับทุนเรียนต่อในมหาวิทยาลัยชั้นนำด้วยความสามารถด้านกีฬาและผลการเรียนที่โดดเด่น เขายังกลับมาช่วยสอนฟุตบอลให้เด็กในชุมชนยากจนทุกสุดสัปดาห์ด้วยรองเท้าสตั๊ดคู่เดิมที่กิติเคยให้ไว้ รองเท้าที่ไม่ใช่แค่เครื่องมือในการเล่นแต่คือ สัญลักษณ์ของความหวัง ส่วนกิติหลังจากฟื้นตัวเต็มที่เขาตัดสินใจไม่เดินตามรอยพ่อในธุรกิจพันล้านทันทีแต่เลือกเป็น อาสาสมัคร ช่วยเหลือเด็กยากจนในโรงเรียนต่างจังหวัด เขามักพูดกับเด็กๆด้วยรอยยิ้ม ผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งที่สอนให้ผมรู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่เรามีอะไร แต่อยู่ที่เราให้ได้มากแค่ไหน วันหนึ่งเขาได้รับเชิญขึ้นเวทีในงานมอบรางวัล เยาวชนต้นแบบ กิติถือไมโครโฟนด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย แต่สายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ เมื่อปีก่อนผมเคยคิดว่าคนจนกับคนรวยอยู่คนละโลก แต่วันนี้ผมรู้แล้วว่าบางครั้งคนที่เราคิดว่าต่ำต้อยอาจเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเรา เสียงปรบมือดังกึกก้องทั่วห้องประชุม กล้องถ่ายทอดสดแพนไปที่มุมหนึ่งของงาน ที่นั่น นนท์กำลังยืนยิ้มอยู่ในชุดนักศึกษาธรรมดาเขาปรบมือช้าๆแต่มั่นคงดวงตาเปล่งประกายด้วยความภาคภูมิใจ สายตาของทั้งสองสบกันในระยะไกล ไม่มีคำพูดใดๆ มีเพียงรอยยิ้มที่เข้าใจกันโดยไม่ต้องอธิบาย กล้องค่อยๆแพนออกสู่ท้องฟ้ายามเย็นของกรุงเทพ พระอาทิตย์ตกดินทอแสงสีทองอ่อนๆเหนือตึกระฟ้า สองเงาร่างเดินเคียงกันไปบนถนนสายเก่า หนึ่งในนั้นคือลูกเศรษฐีที่เคยเหลือเวลาเพียงวันเดียว อีกคนคือลูกแม่บ้านที่ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เกิดขึ้นจริง ทั้งสองหัวใจจากสองโลกที่ต่างกัน วันนี้เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน จังหวะแห่งมิตรภาพศักดิ์ศรีและปาฏิหาริย์ของหัวใจมนุษย์ หัวใจสีแดงส่องแสงแวววาว